krujoy Business Expert สอนสร้างธุรกิจด้วยออนไลน์นะคะ ถ้าหากว่าคุณอยากที่จะเข้ามาในออนไลน์ แล้วอยากได้เงินอยากสร้างรายได้ จากธุรกิจความรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชเป็นครู หรือว่าคุณอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในสายให้คุณค่าที่อยู่ในสายให้ความรู้นะคะ ไม่ใช่สาย CF อ่ะ ก็ติดตามกันเอาไว้ได้นะคะ เพราะว่าจอยนะคะก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นครูออนไลน์มา 3 ปี แล้วก็สามารถสร้างรายได้จากออนไลน์นะคะ มากกว่า 7 หลักแล้วนะคะ ในช่วงเวลา 1 ปีที่ผ่านมา รวมถึงเราก็มีนักเรียนนะคะ ที่ไปสร้างรายได้ 6 หลัก 7 หลักเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากคุณจริงจังกับออนไลน์ คุณตั้งใจที่จะเข้ามาเพื่อหาเงิน ที่จะมีรายได้ที่จะสร้างตัวเองที่จะเลี้ยงดูครอบครัวก็ติดตามกันเอาไว้ แต่ถ้าเกิดมาเล่นๆขำๆไม่จริงจังไม่เป็นไรนะคะ <laughs> ป้ายหน้าได้ <laughs> ป้ายหน้าได้เอาแบบนี้เลยนะคะ ป้ายหน้าได้ค่ะ คือจอยไม่ คือไงดีล่ะ ไม่ใช่ไม่สนนะ แต่ว่าจอยอยากได้คนที่ตั้งใจจริงจัง แล้วก็อยากพัฒนาตัวเอง เพราะจะบอกเลยว่าสิ่งที่จอยทำมาตลอดคือการพัฒนาตัวเอง และมันก็คือแนวทางที่จอยสอนนักเรียนของตัวเอง วันนี้ใครที่อยู่กับจอยคนที่เป็นนักเรียนจอยเขาจะรู้ว่าจอยไม่ใช่สายที่จะมาให้คุณสร้างภาพและดังอย่างรวดเร็วเป็นพลุระเบิดแตกโป้งหายไป แต่ถ้าคุณอยากที่จะอยู่แบบยืนยาว คุณจะต้องสร้างตัวเองค่ะ คุณจะต้องพัฒนาตัวเองค่ะ คุณจะต้องเรียนรู้ค่ะ คุณจะต้องเติบโตจากข้างใน เติบโตจากความรู้สึก เติบโตจากความรู้ เติบโตจาก mindset นะคะ ไม่ใช่แค่ภาพข้างนอกแค่นั้นไม่พอนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะดูยาก มันอาจจะดูต้องทำเยอะ แต่มันคือชีวิตค่ะ แต่มันคือผลลัพธ์ที่มันจะอยู่กับคุณไปอีกนาน เพราะการที่วันนี้เราพัฒนาตัวเอง การที่วันนี้เราทำให้ตัวเองเติบโต มันคือความยั่งยืน ความรู้ที่คุณเรียนรู้ สิ่งที่คุณพัฒนาตัวเอง มันจะไม่ได้หายไปไหน แต่มันจะอยู่ในความรู้สึกของคุณตลอดไป และมันคือสิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกมั่นใจและคือพลังงานที่หลายๆคนต้องการค่ะ หลายๆคนต้องการจะมีพลัง เวลาไลฟ์ เวลาทำคลิป เวลาอะไรแล้ว อยากมีพลัง คุณพยายามไปทำอะไรกับพลังคะ ตะโกนเสียงดังหรือเปล่า หรือพูดเร็วๆ จริงๆแล้วพลังมันมาจากข้างใน มาจากความมั่นใจ มาจากความรู้สึกค่ะ ไม่ได้มาจากข้างนอก ไม่ได้มาจากภาพที่สวยงาม อย่างพี่มณี สวัสดีค่ะ พี่มณี จะบอกเลย พี่มณีเป็นสาวยาคู พี่มณีไม่ต้องแต่งตัวสวย แต่ทุกคำที่พี่มณีพูดมันมาจากหัวใจ นี่แหละคือพลัง คือแรงบันดาลใจ คือความมั่นใจ คือสิ่งที่เขาหวังดีแล้วพูดออกไปด้วยหัวใจค่ะ นี่คือพลังค่ะ ไม่ใช่ต้องภาพสวย หน้าชัดหลังเบลอ แต่งตัวงดงาม ทาปากสีแดง ใส่หมวกใส่แว่น ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว มันอาจจะเกี่ยวอะ แต่มันนิดนึง มันไม่ได้ทั้งหมดค่ะ เพราะทั้งหมดทั้งมวล เพราะทั้งหมดทั้งมวล การจะสร้างพลัง การจะสร้างความมั่นใจ มันต้องใช้เวลา และอาศัยการลงมือทำ อาศัยการพัฒนาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากพูดเรื่องของเวลานะคะ มีใครในที่นี้บ้างที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่มีเวลา เวลาไม่พอค่ะ คือก็อยากทำอยู่หรอกนะ แต่มันไม่มีเวลา ก็อยากทำอยู่หรอกนะ แต่แค่งานประจำก็เหนื่อยแล้ว ไหนจะงานบ้าน ไหนจะเลี้ยงลูกเลี้ยงสามี <laughs> ไหนจะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น ไหนจะเพื่อน ไหนจะฝูง ไหนจะคนนั้นคนนี้ ฉันไม่มีเวลาหรอก มีไหมคะ ถ้ามีพิมพ์มีมาหน่อยนะคะ พูดถึงพี่มณีอีกแล้ว ใครเข้ามาก็จะพูดถึงพี่มณีนี่แหละ พี่มณีเข้ามาก็พูดถึงพี่มณีเนี่ยแหละ <laughs> พี่มณีอ่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะ ของคนที่ ทั้งไม่พร้อม ทั้งไม่มีเวลา แต่เขารู้ว่าอะไรที่สำคัญสำหรับชีวิต พี่มณีเป็นสาวยาคู คุณก็รู้ว่าสาวยาคูเขาทำอะไรอ่ะ เขาขี่มอเตอร์ไซค์ขายยาคูไปตามที่ต่างๆ ถูกปะ ได้ค่าคอมมิชชั่นจากการขายยาคูขวดละบาทกว่าๆ ขวดละบาทกว่าๆ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มีเงินเดือนด้วยซ้ำ แต่มันคือขายได้เยอะก็ได้เยอะ ขายได้น้อยก็ได้น้อย แต่ว่าพี่มณีไม่ได้ยอมแพ้กับโชคชะตาของตัวเอง เป็นแม่ลูกสองที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นลูกที่มีคุณแม่ป่วยติดเตียง เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวที่เลี้ยงลูกจนจบปริญญาตรี แล้วแถมเป็นผู้หญิงที่มาเรียนออนไลน์แบบจริงจัง เป็นผู้หญิงที่มาเรียนออนไลน์อย่างจริงจัง ให้ความสำคัญกับการอยู่ในออนไลน์ เพราะเขารู้ว่าวันนี้ ถ้าเขาอยากเติบโต ถ้าเขาอยากที่จะสบายอ่ะ เขาเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเขาค่ะ ถ้าคนทั่วไปก็มักจะยอมรับโชคชะตา ฉันเป็นสาวยาคู ฉันเป็นสาวโรงงาน ฉันเป็นแค่แม่ค้า ฉันก็เป็นได้แค่นั้น เขาก็อยู่ที่เดิม แต่พี่มณีเลือกว่าชีวิตพี่มณีไม่ได้แค่อยู่แค่นั้น พี่มณีคิดว่าพี่มณีสามารถโตได้มากกว่านั้น พี่มณีเชื่อ ว่าพี่มณีสามารถที่จะทำให้ชีวิตตัวเองน่ะมันเติบโตแล้วก็ดีมากขึ้นได้ เพราะฉะนั้นพอพี่มณีมีความเชื่อ พี่มณีก็ทุ่มเทให้กับความเชื่อนั้นค่ะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเติบโตจริงๆ คุณคิดดูหลายๆคน มีอาชีพ มีหน้าที่การงานดีๆ ยังไม่กล้าจ่ายเงินหลักหมื่นเรียนนั่นเลย เรียนออนไลน์อ่ะ ยังไม่กล้าจ่ายด้วยซ้ำ แต่พี่มณีจ่ายเงินหลักหมื่นเรียนกับจอยมา2คอร์สแล้วอ่ะ พี่มณีจ่ายเงินหลักหมื่นเรียนกับจอยมา2คอร์สแล้วอ่ะ คุณคิดว่าอะไรมันอยู่ในหัวใจพี่มณีคะ มันคือความเชื่อค่ะ เชื่อในตัวเองไง เชื่อว่าตัวเองต้องทำได้ หลายๆคนที่ไม่กล้าจ่ายเงินอ่ะ เพราะคุณอ่ะไม่เชื่อในตัวเอง คุณไม่คิดว่าคุณจ่ายเงินมาแล้ว คุณจะทำให้มันสำเร็จได้ คุณไม่เชื่อว่า คุณคิดว่าคุณจะเสียเงินฟรีอ่ะ เอาง่ายๆ คุณคิดว่าคุณเสียเงินไปแล้ว คุณจะเสียเงินฟรีอ่ะ เพราะคุณไม่มั่นใจในตัวเองเลยว่า คุณจะสามารถทำมันได้หรือเปล่า คุณก็เลยไม่กล้าจ่ายค่ะ เพราะฉะนั้นจะมองว่าคนที่เขากล้าจ่ายเงินแพงๆเพื่อเรียนอ่ะ คือหนึ่งอ่ะ เขาเชื่อมั่นในตัวเขาเองค่ะ เขาเชื่อมั่นในศักยภาพของเขา หรือว่าอย่างจอยอ่ะ จะเรียนคอร์สหลักแสนอ่ะ ทำไมจะถึงกล้าจ่ายเงินเรียนคอร์สหลักแสน เพราะจอยมั่นใจว่าจอยจะทำได้มากกว่านั้น เราโฟกัสที่ผลลัพธ์ สิ่งที่เราจะได้รับ ไม่ใช่โฟกัสที่การสูญเสียค่ะ คนสำเร็จทุกคนเขาจะโฟกัสที่สิ่งที่เขาจะได้รับเสมอ เขาจะโฟกัสว่าเขาจ่ายเงินเท่านี้เพื่อเขาจะได้เท่าไหร่ ไม่ใช่โฟกัสว่าโอ๊ยฉันเสียเงินไม่อยากเสีย ถ้าคุณคิดแค่นั้นชีวิตคุณก็คืออยู่ที่เดิมค่ะ อยู่ที่เดิม เพราะจะบอกเลย สิ่งดีๆต่างๆทั้งหลายแหล่ในโลกนี้ มันไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอก มันไม่ได้มีอะไรที่จะได้มาฟรีๆค่ะ ถ้าคุณจะคิดว่าคุณจะอยากได้ความรู้ระดับโลกแล้วไม่ต้องจ่ายตังค์ ไม่มี ไม่มี ใครเขาจะให้คุณฟรีๆขนาดนั้นคะ <laughs> คุณก็อาจจะหาได้นะตาม YouTube อะ แต่ว่ามันก็จะเป็นแค่ส่วนเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นนะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้วันนี้อย่างที่จอยบอกว่า เมื่อเช้าไลฟ์เรื่องนี้ไปแล้วใน TikTok แต่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็อยากให้ยังอยู่ เพราะว่าไลฟ์ใน TikTok มันหาย ไลฟ์ใน TikTok ไลฟ์สดมันหายไปเลย เพราะฉะนั้นก็เลยแบบมาไลฟ์ในเพจอีกทีนึงเพื่อที่จะให้ความรู้นี้มันยังสามารถดูย้อนได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครจะดูย้อนในอีกช่องทางก็คือไปได้ใน YouTube ไง สมมุติอันเนี้ยจะโหลดออกไปใช่ไหม จะก็จะเอาไปลงใน YouTube ด้วยอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากแบบดูย้อนหลังแบบง่ายๆอ่ะ ใน YouTube มันจะเป็น playlist นะคะ จะใส่ไว้เป็น playlist เพราะฉะนั้นมันจะดูง่าย สมมติเราอยากดูเรื่องขายออนไลน์ก็เข้าไป playlist ขายออนไลน์ มันก็จะมีแต่เรื่องขายออนไลน์ ก็สามารถที่จะดูยาวๆไปได้เลยนะคะ หรืออยากดูสร้างตัวตน อยากดูเรื่องอะไรเงี้ย มันดูยาวๆได้นะคะ อ่ะ โอเคนะคะ วันนี้สิ่งหนึ่งเลย ถ้าหากคุณรู้สึกว่าคุณอยากทำอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากทำออนไลน์ แต่รู้สึกว่าไม่มีเวลา สิ่งที่จอยอยากบอกคุณอย่างแรกคือ ถ้าคุณอยากได้เงินจากตรงไหน คุณต้องให้เวลาจากตรงนั้นที่ตรงนั้นค่ะ อยากได้เงินจากออนไลน์ก็ต้องให้เวลากับการทำออนไลน์ ถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณจะเข้ามาทำเล่นๆ เงินคุณมันก็เล่นๆ ถ้าคุณคิดจะเข้ามาทำขำๆ เงินคุณมันก็จะได้แบบขำๆ ถ้าคุณคิดจะเข้ามาเป็นงานอดิเรกเป็นรายได้เสริม คุณก็จะได้มันแบบเสริมๆค่ะ อันนี้คือเรื่องจริง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้ อยากจะจริงจังอยากได้เงินอยากรวยจากออนไลน์ว่ะ โหอยากแบบ millionaire อยากได้เงินล้านจากออนไลน์ว่ะถามว่าคุณมีเวลาเท่าไหร่ในการทำคลิปไม่มีเวลาเลยอ่ะไม่ว่างเลยอ่ะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่พบเจอได้ทั่วไปในคนทำออนไลน์ค่ะ อยากรวยค่ะอยากได้เงินเดือนละแสนอยากได้6หลัก7หลักค่ะแต่พอให้ทำ ไม่ว่างไม่มีเวลาทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ไม่มีเวลาเลยยุ่งมากงานนู้นก็เยอะงานนี้ก็เยอะงานราษฎร์งานหลวงงานอะไรงานอะไรเต็มไปหมดเลย แค่คิดแค่นี้ก็บอกได้ถึงผลลัพธ์ของคุณแล้วเข้าใจปะ คุณไม่มีเวลาให้มันแล้วคุณจะเอาเงินมาจากไหนคะ เมื่อก่อนนี้ตอนจะยังขายผักอยู่จะมีเวลาแค่ 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นกับออนไลน์ แต่จอยทุ่มเทให้กับมัน 3-4 ชั่วโมงเนี้ย ทั้งเรียนทั้งทำคลิปเมื่อก่อนตอนใหม่ๆเนาะยังไม่เคยไลฟ์สดยังไลฟ์ไม่เป็นพูดไม่เป็นคลิปหนึ่งอะใช้เวลาทำนานมาก แต่ก็พยายามทำค่ะ ทำคลิปทำไลฟ์เรียนรู้เรียนลงมือทำเรียนลงมือทำทำอยู่เงี้ยใช้เวลาตรงนั้นน่ะในการทำอะ แล้วจอยก็เป็นอยู่แบบนั้นเป็นปี ถึงแม้ว่าในปีแรกนะจะได้เงินจากออนไลน์ไม่ถึงหมื่นอะหลักพัน หลักพัน แต่จอยไม่ได้มองมันเป็นความล้มเหลวเลยแต่เพราะมันคือความทุ่มเทของจอยค่ะ ทุ่มเทที่จะทำทุ่มเทที่จะเรียนรู้สิ่งที่จอยได้รับมามันอาจจะไม่ได้เงินทองนะในปีแรกแต่จอยได้ทักษะที่มากขึ้นจอยเก่งขึ้นจอยทำตัดคลิปเป็นจากไม่เป็นอะไรเลยจากพูดไม่เป็นเลยจากแม้จะอัดคลิปยังไม่รู้เลยอัดคลิปเขาต้องตั้งโทรศัพท์แบบไหนวะแนวไหนไม่รู้ ต้องไปตามถามชาวบ้านชาวเมืองเขาพี่เราจะทำไอ้พาดหัวแบบข้างบนข้างล่างมันทำยังไงอะไปถามคนอื่น ไปถามเขาเนี่ยถ้าเราจะทำพาดหัวแบบเนี้ยเราต้องอัดคลิปแบบไหนก็มีคนบอกเราว่าต้องอัดแนวนอนก่อนนะแล้วก็ไปใส่หัวนะอะไรเงี้ยแล้วเจ้าก็ไปหาข้อมูลใน YouTube ในอะไรแบบเนี้ยไม่ได้เสียตังค์เรียนเลยนะคะ KineMaster ไม่ได้เสียตังค์เรียนเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่พงษ์ ไม่เสียตังค์เรียนเลยแต่จะใช้เวลาตรงนั้นในการเรียนรู้1ปีที่ผ่านไปเงินไม่ได้แต่ได้ความเก่ง 1ความเก่ง2วินัย3ความภาคภูมิใจ4ความรู้สึกดีกับตัวเอง5ความรู้สึกสำเร็จคุ้มยัง คุ้มยังจะบอกเลยปีนั้นจะจ่ายเงินค่าเรียนไปหลายหมื่นอะ เสียเงินค่าเรียนไปหลายหมื่นในปีแรกๆหลายหมื่นเลย เกือบแสนเลยมั้ง <laughs> เรียนหลายครูมากเรียนหลายโค้ชมากเรียนมาสารพัดเลยคือจะเติมไงจะรู้ว่าเรื่องนี้จะไม่รู้จะพูดไม่ได้จะไปเรียนการพูดจะขายไม่เป็นจะไปเรียนการขาย จะทำออนไลน์อะไรไม่รู้ไม่เป็นจะก็เรียนอ่ะจะก็เรียนอ่ะเรียนให้เราเก่งอะค่ะสวัสดีค่ะพี่พงษ์ เมื่อเช้าพี่พงศ์ก็เข้ามาฟังเราเนอะเรื่องนี้นะคะ เอามาพูดอีกรอบนึงเนอะเพื่อให้มันยังอยู่นะคะ เพื่อให้มันยังอยู่ เพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้มันควรที่จะให้คนได้ฟังเยอะๆนะคะอ่ะทีเนี้ยอย่างแรกจะบอกไปแล้วว่าคุณจำเป็นจะต้องให้เวลาก่อน ถ้าคุณเห็นว่าเรื่องอะไรสำคัญ คุณจะให้เวลากับสิ่งนั้น ถ้าวันนี้คุณอยากได้เงินจากออนไลน์ คุณก็ต้องเห็นก่อนว่ามันสำคัญ ออนไลน์มันสำคัญ ถ้าออนไลน์มันสำคัญเมื่อไหร่ในใจคุณ คุณจะมีเวลาให้กับมันค่ะ คนเราไม่ใช่ไม่มีเวลา แต่คนเราค่ะ มีเวลาให้กับเรื่องที่คิดว่ามันสำคัญแค่นั้นแหละ ถ้าคุณเห็นว่าอันไหนมันสำคัญกับคุณ คุณจะให้เวลามันได้เสมอ แต่ถ้าอันไหนคุณเห็นว่ามันไม่ได้สำคัญกับชีวิตหรือฉันไม่ได้รู้สึกว่ามันสำคัญ คุณก็จะไม่ได้ให้เวลากับมันค่ะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกรู้ให้ได้ก่อนว่าอะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับคุณ ถ้าวันนี้คุณอยากเติบโตในออนไลน์ คุณก็จะต้องโฟกัสว่าออนไลน์มันสำคัญเว้ย แล้วเวลาที่คุณจัดสรรเวลานะคะ วันนี้อาจจะแบบไม่ได้พูดยาวมาก เพราะว่ามีเรียนต่อนะคะ มีเรียนต่อเห็นไหม คือรู้ไหมวันนี้ทั้งเรียนทั้งไลฟ์ทั้งอะไรเยอะมาก วางแผนทำนู่นทำนี่เยอะมาก แต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะเลย รู้สึกสนุกกับมันค่ะ รู้สึกสนุกกับมัน อ่ะ ให้เทคนิคไปเลยนะคะ เทคนิคในการจัดสรรเวลาก็คืออย่างแรก คุณจะต้องเรียงลำดับให้ได้ว่าอะไรสำคัญที่สุดสำหรับคุณ ทำทุกวัน อย่างจอยเนี่ยจะทำแผนทั้งรายปี รายเดือน รายสัปดาห์ รายวันนะคะ อย่างแผนตารางของเดือนหน้าเนี่ยทำเสร็จไปแทบจะ 100% แล้วนะคะ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มสัมมนาฟรีก็จะเห็นว่าจะลงตารางให้คุณแล้วว่าเดือนสิงหาจะสอนอะไรบ้าง อ่ะ ให้ดู นี่คือตารางของเดือนสิงหานะคะ ทำเสร็จไปแทบจะ 100% แต่ยังไม่ 100% หรอก เดี๋ยวจะต้องทำต่ออีกนะคะ ยังไม่ครบ เนี่ย ไม่มีวันไหนว่างเลยเห็นไหม <laughs> ไม่มีวันไหนว่างเลยนะคะ ทีนี้จะถามว่า คุณอาจจะบอกว่า เฮ้ย krujoy ไม่ทำงานประจำเว้ย ก็มีเวลาดีวะ เมื่อกี้เล่าให้ฟังไปแล้วไง เมื่อก่อนขายผักค่ะ ตื่นตีหนึ่งตีสอง นอนประมาณทุ่มสองทุ่ม เพราะว่ามันง่วงแล้วไง ต้องตื่นตีหนึ่งตีสองถูกป่ะ ขายผักถึงเที่ยง มีเวลา 3-4 ชั่วโมง แต่จอยทำมาเป็นปี โดยไม่หยุด จอยสามารถทำเป็นปีโดยไม่หยุดและไม่ได้ตังค์ด้วย ตังค์ได้น้อย ทำไมถึงทำ เพราะจอยเห็นว่ามันสำคัญ เพราะจอยรู้ว่าจะต้องยืนหยัด เพราะจอยรู้ว่ามันไม่ใช่การทำแป๊บเดียวแล้วมันจะได้เว้ย ถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณอยากได้เงินแสนเงินล้านอะ แต่คุณทำเท่าคนทำเงินหลักพันอะ คุณจะได้มันได้ไหมอะ ถ้าวันนี้คุณอยากได้เงินแสนเงินล้าน คุณทำเท่ากับคนที่เขาได้แสนได้ล้านยัง คุณทำให้ตัวเองรู้สึกคู่ควรกับเงินแสนเงินล้านยัง ทำมั่งไม่ทำมั่ง ทำวันหาย10วัน บอกให้ทำทุกวัน แต่ทำอาทิตย์ละครั้ง แต่คุณอยากได้เงินแสนนะ มันคืออะไรคะ มันคือความขัดแย้งใช่ไหม อยากได้แต่ไม่อยากทำ นี่คือคนทั่วไปค่ะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ แล้วคุณก็ไปคาดหวังกับ หวยใช่ไหม <laughs> ไปซื้อหวยค่ะ รู้สึกว่าซื้อหวยไม่ต้องทำแต่ได้เงิน คนไทยชอบโดนปลูกฝังมันไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวหรอก คนทั่วโลกเขาก็มีเนาะ ลอตโต้ ลอตอะไรพวกเนี้ย คนเราทั่วไปแล้วเป็นแบบนี้อยู่แล้วค่ะ คนเราชอบความสบาย อยากได้แล้วก็อยากสบายด้วย ไม่อยากลำบาก มันฝืน มันทรมาน มันเหนื่อย มันยาก มันลำบาก มันแบบ เอ้ย ไม่ใช่ฉัน เอ้ย มันไม่เคยทำ มันยากไปหมดเลย คนเราเป็นแบบนั้นค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่าสิ่งที่เราต้องการมันยิ่งใหญ่ อย่างเงี้ย บอกว่า ถ้าคุณบอกว่าคุณรู้ว่าออนไลน์มันสามารถทำให้คุณรวยได้ ออนไลน์สามารถสร้างเงินแสนเงินล้านได้ ออนไลน์สามารถทำให้คุณแบบมีอิสรภาพทางการเงินทางเวลาอย่างที่คุณต้องการได้อะ คุณโฟกัสมันสิ โฟกัสที่ผลลัพธ์มันสิ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโฟกัสที่สิ่งที่คุณต้องการ เหมือนที่จอยบอกเมื่อกี้ พี่มณีอะโฟกัสที่อะไร ที่สิ่งที่พี่มณีจะได้รับ เวลาเราโฟกัสที่สิ่งที่เราต้องการค่ะ ปัญหามันจะหายไปหมดเลยเว้ย ปัญหามันจะกลายเป็นเรื่องขี้ประติ๋ว อย่างที่จอยเคยเล่าให้ฟังเมื่อเช้า พูดใน TikTok จอยไป development class ใช่ไหม คือคนในทีมอะ หลายๆคนนะคะ เขาไม่เคยอัดคลิปได้เยอะมาก่อน อย่างเช่นปีหนึ่งอาจจะอัดได้สัก 20-30 คลิป คือข้ออ้างมันมีมาตลอดว่า ฉันไม่รู้จะพูดอะไร ฉันพูดไม่เก่ง ฉันพูดไม่ได้ ฉันไม่รู้จะยังไงอย่างเงี้ย อ้างมาตลอด ฉันไม่มีเวลาทำไม่ได้ ไม่ได้ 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 เป็นปีปีปีก็ยังได้ 20-30 คลิป แต่วันที่ไป development class วันเดียวค่ะ มันมีเดิมพัน มันมีทีม ถ้าคุณแพ้ ถ้าคุณไม่ทำทีมคุณแพ้นะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง วันนั้นที่จอยไป เขาจะเป็นเกมนะคะ เขาจะจัดทีม แล้วก็มีหลายเกม เกมหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังวันนี้คือเกมการอัดคลิปวิดีโอ ก็คือแข่งกันอะทีมไหนที่อัดได้มากที่สุดทีมนั้นชนะ แล้วมีเงินเดิมพันด้วยนะคะ มีเงินเดิมพันด้วย ถ้าหากว่าคุณแพ้คุณก็เสียเงินไง เพราะฉะนั้นแต่ละทีมเขาก็ทำกันเต็มที่ค่ะ เรามีหลายเกมเนาะทำกันเต็มที่ ทีเนี้ยจากคนที่บางคนอะไม่เคยอัดคลิปได้เลยอะ คือคลิปหนึ่งนี่คือแบบ จะว่าทั้งปีเขายังอัดไม่ได้ 20 คลิปเลย แต่แค่วันนั้นวันเดียวอะ ทุกคนในทีมอัดได้มากกว่า 20 คลิปค่ะ <laughs> ภายในวันเดียว ทำได้ไงวะ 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 เหตุผลที่ทำได้คือ 1 เขาโฟกัสที่ผลที่จะได้รับว่า 1 ถ้าเขาทำได้เราจะชนะถูกปะ เราโฟกัสที่การชนะ ชนะเราได้ตังค์เว้ย <laughs> ชนะเราได้ตังค์เว้ย เราโฟกัสที่การชนะ เพราะฉะนั้นไอ้ข้ออ้างที่มันเคยมีมาตลอดชีวิตอะว่าไม่มีเวลา ว่าคิดไม่ออก ว่าทำไม่ได้ มันหายไปไหนไม่รู้ มันหายไปไหนไม่รู้ ทุกคนพูดได้ ทุกคนอัดได้ ทุกคนทำได้ค่ะ เป็นไง อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เขาคิดมากกว่าตัวเอง คิดมากกว่าตัวเองยังไง คิดมากกว่าตัวเองก็คือมันมีทีม ถ้าวันนี้คิดแค่ตัวเองมันยังไงก็ได้ ฉันแพ้ก็ไม่เป็นไร ฉันไม่ได้ก็ช่างหัวมัน ฉันจนก็ฉันจน ก็ฉันตัวคนเดียวไม่เห็นจะเป็นอะไร แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันคิดไปมากกว่าตัวเองค่ะ อย่างวันนั้นเขาคิดไปถึงทีมไง ถ้าทีมแพ้ล่ะ มันคือทีมทั้งทีมอะ ถ้าเขาไม่ทำคนเดียวมันคือทีมทั้งทีมอะ ที่อาจจะแพ้อะ เพราะฉะนั้นเวลาเราคิดข้ามช็อต คิดมากกว่าตัวเองค่ะ มันทำได้หมดจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งแรกที่จอยจะบอกคือจัดลำดับให้ได้ว่าอะไรที่สำคัญในชีวิตนะคะ สิ่งที่สำคัญในชีวิต ก็คือสิ่งที่1เราทำได้คนเดียวเท่านั้น คนอื่นทำแทนเราไม่ได้ อย่างเช่นงานสอนของจอยหรืองานไลฟ์สดของจอยเนี่ย ไม่มีใครทำแทนจอยได้แต่ต้องทำค่ะ เกี่ยงใครไม่ได้เลยนะคะ เกี่ยงใครทำไม่ได้เลยต้องทำเองคนเดียวนะคะ หรือเป็นงานที่เร่งด่วนนะคะ ใครทำแทนไม่ได้ต้องทำเองคนเดียวเป็นงานเร่งด่วน เนี่ยคืองานสำคัญ แล้วก็เป็นงานที่ให้มูลค่า อย่างเช่นบอกว่างานสอนของจอยคืองานที่จอยได้เงินถูกไหม งานไลฟ์สดก็คืองานที่ได้เงินเหมือนกันค่ะ เพราะบางทีเราไลฟ์สดเราก็ขายของได้ค่ะ หรือไลฟ์สดทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น ซึ่งมันก็นำไปสู่การขายเหมือนกันนะคะ อันนี้คือสิ่งนี้คือเรียกว่าสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำอะไร ถ้าเราเริ่มต้นจากสิ่งสำคัญก่อน คุณจะมีเวลาให้กับเรื่องไร้สาระเยอะแยะมากมายค่ะ วันนี้คนส่วนใหญ่มักจะทำเรื่องไร้สาระก่อน อย่างเช่น เมื่อเช้า mentor พี่คนหนึ่งแล้วกันนะคะ พี่คนหนึ่ง พี่เขาก็แบบนี้แหละ จอยก็ให้งานไปทำไปทำไปทำ ก็ไม่ได้ทำสักที จอยก็เลยถามว่าพี่ทำอะไรคะวันหนึ่ง ให้เขียนเลย ให้เขียนเลยว่าตั้งแต่เช้าพี่ทำอะไรบ้าง เขียนมาเลย พอเขียนออกมาแล้วสุดท้ายเลยรู้ว่า เขาใช้เวลาไปกับการดูคลิปใน TikTok ใน Facebook นานมาก หลายชั่วโมง สิ่งนี้เรียกว่าเรื่องไม่สำคัญ เข้าใจปะ ถ้าจะเปรียบเทียบใครเคยฟังเรื่องถ้วยนะคะ แล้วก็หินดินทราย <laughs> หินทรายกรวด หินกรวดทรายอะ หินกรวดทราย ถ้าวันนี้เราเอาทรายใส่ลงไปในแก้ว จนเต็ม เราจะไม่สามารถใส่กรวดหรือใส่หินลงไปในแก้วนั้นได้อีกแล้ว มันเต็ม ก็เหมือนทรายเปรียบเสมือนกับงานไม่สำคัญ ทรายเปรียบเสมือนกับงานเลอะเทอะ เรื่องไร้สาระของคุณอะ คุณทำแต่เรื่องไร้สาระตลอดเวลา จนมันไม่มีเวลาให้กับกรวดแล้วก็หิน กรวดเปรียบเสมือนเรื่องที่สำคัญรองลงมา ส่วนหินก้อนใหญ่เปรียบเสมือนเรื่องที่สำคัญมาก กรวดคือสิ่งที่สำคัญรองลงมา ใช่ไหม พอคุณใช้เวลาไปกับทรายอะ เรื่องไร้สาระน่ะ ปรากฏว่าคุณไม่มีเวลาเลยค่ะ ให้กับอย่างอื่น เรื่องที่สำคัญหมดเวลาให้มันแล้ว ไม่มีเวลาทำคลิป ไม่มีเวลาตัดคลิป ไม่มีแล้วหมด แต่ถ้าวันนี้แค่คุณสลับใหม่ คุณทำเรื่องที่สำคัญก่อน คุณเอาหินใส่ลงไปในแก้วในโหลของคุณก่อน คุณเอาหินก้อนใหญ่เรื่องสำคัญใส่ลงไปในโหล แปลว่าคุณทำเรื่องสำคัญให้เสร็จก่อน ในโหลของคุณมันจะยังมีพื้นที่ว่างสำหรับกรวดที่ก้อนเล็กๆ มันยังมีพื้นที่ว่างสำหรับเรื่องที่สำคัญรองลงมาค่ะ และยิ่งไปกว่านั้น คุณใส่กรวดลงไปแล้วอ่ะ คุณยังมีที่ว่างสำหรับทรายด้วยซ้ำ คุณยังมีที่ว่างสำหรับเรื่องไร้สาระด้วยซ้ำ เรื่องที่คุณอาจจะบอกว่าเอาไว้พักผ่อนฉันอยากจะดูซีรีส์บ้าง ฉันอยากจะถ่ายฟีดบ้างเป็นบางครั้ง ถ้าคุณทำแบบนี้ คุณทำเรื่องสำคัญเสร็จ คุณจะมีเวลาให้กับเรื่องรองและเรื่องไร้สาระ คุณมีเวลาให้กับทุกสิ่งค่ะ วันนี้ไม่ใช่คุณไม่มีเวลา เพียงแต่คุณไม่รู้จักว่าอะไรสำคัญไม่สำคัญ คุณไม่รู้จักการจัดสรรเวลา เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอยากมีเวลามากขึ้น อยากให้ตัวเองเป็นคนที่ทำในสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิต ก็จงนิยามความสำคัญให้กับสิ่งสำคัญซะ อย่างเช่นเจมองว่าการทำออนไลน์คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับจอยค่ะ ครอบครัวก็สำคัญ ครอบครัวก็สำคัญนะ ครอบครัวก็คือสิ่งสำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าจริงๆวันนี้จอยมุ่งมั่นกับออนไลน์จะทำออนไลน์จะมีเวลาให้ครอบครัวไหม มีสิ ก็ฉันนั่งอยู่ที่บ้านทั้งวันเลยเห็นไหม <laughs> นั่งอยู่ที่บ้านทั้งวันเลยค่ะ เดี๋ยวลูกก็เดินมาหา เดี๋ยวนั่งทำงานข้างบน เดี๋ยวก็ลงไปทำข้างล่าง อะไรอย่างเงี้ย ก็จะขึ้นขึ้นลงลง ถ้าเดี๋ยวจะทำแผนหรือจะนั่งตัดคลิป ก็จะลงไปนั่งตัดข้างล่าง เพราะลูกอยู่ข้างล่างใช่ป่ะ ลูกอยู่ข้างล่างก็ลงไปนั่งตัดข้างล่าง แล้วก็มีเวลาคุยกับเขา เมื่อกี้ก็มีเวลาสอนเขาทำหน้าปก YouTube เขาก็ทำหน้าปก YouTube ให้จอย ก็มีเวลาได้ทั้งหมดค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเลือก แต่แค่เรารู้ว่าอะไรสำคัญ สำหรับจอยนะ คือครอบครัวกับงานที่จอยทำ เพราะฉะนั้นจอยให้เวลากับออนไลน์และจอยให้เวลากับครอบครัว ทีนี้ถามว่าแล้วงานรองลงมา แล้วงานไม่สำคัญล่ะ จอยก็มีเวลาให้กับมันค่ะ ก็เห็นเวลาอยากไปเที่ยวก็ไป อยากไปกินก็ไปกินค่ะ เพียงแต่วันนี้ ถ้าเราโฟกัสที่สิ่งสำคัญก่อน คุณจะสามารถแบบมันเหมือนเวลามันเหลือเลยนะเว้ยจริงลองทำดูนะคะลองทำดูเพราะฉะนั้นวันนี้ลองไปทำดูว่า1เขียนออกมาก่อนว่า วันวันหนึ่งคุณทำอะไรแล้วคุณจะมองเห็นว่าคุณน่ะใช้เวลากับเรื่องไร้สาระอะไรบ้างแล้วเราจะลดเวลาตรงนั้นได้ไหมนะคะเราจะลดเวลาไอ้ตรงที่เราใช้ไปแบบไร้สาระได้ไหมลดทรายลงมาได้ไหมนะคะลดทรายลงมาได้ไหมเพื่อไปเพิ่มเวลาให้กับหินบ้างนะคะหลังจากนั้นทุกๆวันค่ะให้ทำสิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญก่อนเอาหินใส่ลงไปในโหลก่อนทำเรื่องสำคัญก่อนกินกบตัวน่าเกลียดและตัวใหญ่ที่สุดก่อนใครเคยอ่านหนังสือกินกบตัวนั้นซะ นั่นแหละ คุณกินกบตัวใหญ่ๆที่คุณไม่อยากกินก่อนเรื่องสำคัญอ่ะมันยากเสมอมันไม่อยากทำเสมอมันดูอึดอัดเสมอแต่คุณต้องทำมันก่อนถ้าเมื่อไหร่คุณทำเรื่องสำคัญได้สำเร็จค่ะทุกอย่างมันจะดูง่ายไปหมด แล้วคุณจะมีพลังแล้วคุณจะมีกำลังใจที่จะทำต่อไป คุณเคยไหมล่ะวันๆทำแต่เรื่องไร้สาระแบบงานวานคนนั้นฉันคนนั้นใช้ฉันคนนี้ใช้ฉันทำแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆถ่ายเอกสารตักกาแฟอะไรของก็ พอหมดวันตายแล้วงานสำคัญฉันยังไม่ได้ไปไหนเลยแล้วคุณก็รู้สึกแย่กับตัวเองจริงปะ คุณก็จะรู้สึกแย่กับตัวเองแล้วแถมไม่ได้งานโดนด่าอีกจริงไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากคุณทำเรื่องสำคัญของคุณให้มันเสร็จก่อน คุณจะได้ผลงานคุณจะได้พลังใจคุณจะได้ความรู้สึกดีแล้วคุณจะมีแรงที่จะไปทำเรื่องอื่นๆต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะใครขอฝากไว้เท่านี้แหละเดี๋ยวจะรีบไปละ ใครที่รู้ว่าตัวเอง อยากเติบโตในออนไลน์นะคะก็สามารถที่จะมาเรียนกับจอยได้คือจะมีคลาสฟรีทุกเดือนนะคะมีคลาสฟรีทุกเดือนอย่างเดือนนี้มี6วันเลยเอ้ยพี่เดือนนี้เดือนหน้าเดือนนี้สอนจบไปละเดือนหน้าน่ะมี6วันเลยนะคะใครอยากจะมาเรียนฟรีด้วยกันทักลิงก์นี่ไอ้ทักไลน์มาที่ไลน์นี้นะคะ Line @ krujoy นะคะทักมาที่ไลน์นี้แล้วบอกว่าสมัครคลาสเรียนฟรีนะคะเพราะว่าทุกเดือนคุณจะได้เรียนอะไรที่มันฟรีๆแต่เนื้อหาไม่ฟรีนะคะแพงตลอดนะคะสอนไม่เคยแบบคิดอะไรเลย <laughs> สอนก็คือสอนนะคะให้ก็คือให้นะคะอยากให้นะคะก็ใครอยากเรียนนะคะทักมาหรือว่าใครอยากที่จะไปเรียนคลาสอื่นที่แบบ เอาแบบทีเดียวเลยเว้ยครูจอยทีเดียวรู้เรื่องเลยนะคะจอยก็มีอีกหลายคลาสด้วยกันไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ Mastery นะคะถ้าคุณเป็นมือใหม่ก็มาออนไลน์ Mastery ถ้าคุณอยากเป็นครูผู้นำก็มา The Leader ถ้าคุณอยากอยู่ยาวๆให้จอยช่วยแก้กลยุทธ์ให้ก็มา The Master คือคอร์สเยอะมากหรือใครอยากจะ private ก็ private เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้อยากปรึกษาว่าเหมาะสมกับอันไหนควรเรียนอะไรดีนะคะก็สามารถไลน์มาได้แล้วนัดคุยได้ ให้เวลาในการ coaching 15 นาทีในการคุยกันว่าคุณเหมาะกับจะเรียนอะไรหรือคุณอยากจะปรึกษาอยากจะช่วยให้จอยช่วยในเรื่องไหนอย่างเงี้ยค่ะก็นัดมาคุยกันได้นะคะส่วนตัวเลยพรีเมียม private ใน Zoom นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากเอาไว้เท่านี้แหละนะคะเดี๋ยวรีบไปละมีสอนไม่ใช่มีสอนมีเรียน มีเรียนนะคะอ่ะใครอยากเรียนคอร์ส The Leader มา คอร์ส The Leader เนี่ยดีมากสำหรับคนที่อยากเป็นครูแล้วไม่ใช่ครูถั่วงอกดอกเห็ด คุณอยากเป็นครูผู้นำอยากเป็นครูที่มีคุณภาพ อยากเป็นครูที่สามารถช่วยเหลือคนได้จริงๆอ่ะ แล้วได้เงินอ่ะแล้วได้เงินจริงๆอ่ะนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้พรุ่งนี้ตอนเช้าจะไลฟ์ทุกวันจะไลฟ์ตอนเช้าที่ TikTok แล้วก็ตอนเย็นที่เพจ Facebook นะคะ ใครอยากจะเจอกันก็มาเจอกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย